ฉันก็เบียดฉันนั่งแสดงธรรมอยู่อะแม่มันลูกมันพ่อมันมานั่งไออยู่จามอยู่ข้างๆกันแหละแม่เราก็โอ้โห เคืองหันไปค้อนแล้วก็มันก็ไม่รู้สึกเลยต้องด่ามันนะ ผ้าก็มีไม่ติดมันก็จามก็ไออยู่อย่างนั้นแหละอย่างเงี้ย แล้วก็พัดลมมันก็เป่าฟุ้งไปทั้งศาลาอะไรเงี้ย เออเราบอกว่ามึงนะป่วยอะมึงนอนแต่กูป่วยนะกูไม่ได้นอนนะก็บอกมัน <laughs> เพราะว่ามันมีงานเยอะมากเราไม่มีสิทธิ์จะได้นอนไง ก็สุดท้ายก็คือเราต้องรู้จักระวังตัวเองอย่าทำตัวเองให้เป็นผู้นำเชื้อโรคเรียกว่าพาหะนำโรคมันเป็นบาปนะคุณ เป็นกรรมอย่างหนึ่งที่ทำให้คนอื่นเขาลำบากเพราะไอจามของเรา ทำให้เขาติดโรคจากเราไม่ถูกต้องต้องป้องกันตัวเราจากคนอื่นและคนอื่นจากตัวเราอย่างเงี้ย และในขณะเดียวกันก็ดื่มน้ำขิงเช้าๆเนี่ยอากาศเย็นๆดื่มน้ำขิงร้อนๆสักแก้วหนึ่ง แล้วก็อย่ากินน้ำเย็นอย่าดื่มของอย่าเคี้ยวขบเคี้ยวอาหารที่มันเป็นของเย็นของทอดทั้งหลายเนี่ยงดได้ตอนช่วงเป็นหวัด เพราะมันจะทำให้ หลอดลมหลอดคอลำคออักเสบทำให้ร้อนใน หยุดการกินของทอดแล้วก็ผัดที่น้ำมันเยิ้มเยอะๆอย่างเงี้ย มันจะทำให้ระคายคอระคายเคืองในหลอดลมในลำคอ แล้วก็อาหารที่ควรกินก็อย่างที่บอกว่ามีรสเผ็ดร้อนเปรี้ยวขม ขมเนี่ยทำไมต้องต้องให้กินก็ มันเป็นยาขับน้ำเหลืองมันเป็นยาดันคือทำให้น้ำเหลืองเดินสะดวก น้ำเหลืองเป็นที่รู้กันว่ามันเป็นด่านปราการป้องกันเชื้อโรคในระดับหนึ่งแล้วมันทำให้ร่างกายเรามีภูมิที่จะไปต้านทานโรคภายนอกได้ ถ้าน้ำเหลืองมันเดินสะดวกต่อมน้ำเหลืองท่อน้ำเหลืองไม่อุดตันก็จะเป็นเรื่องดีงามอย่างนี้เป็นต้น มันก็เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพพรรณนามัย เอ็นถ้าโรคไข้หวัด สองพันเก้า จะทำอย่างไรถ้ามาหาฉันฉันมียาอยู่สองอย่างก็คือหนึ่งยาแก้ไข้กับสองยาโสมฟ้าฉันจะทำยา ยาโสมฟ้าที่ฉันทำมัน คือ ถ้าเป็นไข้อ่อนๆไม่ต้องกินยาแก้ไข้แค่กินยาโสมฟ้าเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดอ่ะหายละ อันนี้เรื่องจริง ไม่ได้คุยเวอร์เพราะคนไข้มาหาฉันเป็นร้อยๆก็ให้กินอย่างนี้ แม้หมอก็ยังกินเลยไม่ไม่เชื่อถามหมอข้างหลังดูก็ได้หมอใช่ป่ะ แหมหมอข้างหลังนี่เขาก็เป็นหมอเหมือนกันนะมาช่วยฉันตรวจนะคนไข้หมอเป็นหวัดหมอก็ยังเอายาฉันไปกิน เพราะว่ามันเป็นอะไรมันเป็นยาที่ไปกระตุ้น ภูมิคุ้มกันทำให้ภูมิคุ้มกันทำงานอย่างแข็งแรง ไม่ใช่กระจอกนะสมฟ้านี่ฉันเพิ่งจะเมื่อวานซืนไปซื้อ รังนกมาสองโลแสนสองใส่ครั้งหนึ่งครึ่งโลนะ รังนกอ่ะ คุณไปกินรังนกอย่างเดียวก็ไม่ได้อีกเพราะในรังยาโสมฟ้าฉันมีทั้งดีหมีมีทั้งโสมมีทั้งตังกุยมีทั้งหญิงเซียง มียาสำคัญสำคัญ เด็กกินเม็ดเดียวโรงเรียนวัดบวรเขียนจดหมายมาขอ ทั้งโรงเรียนเขาเป็นโรคหวัดเนี่ย ครูเลยเขียนจดหมายมาขอบอกกินยาแผนปัจจุบันแล้วมันทรงมันไม่มันมันทรง บางคนก็ทรุดแต่ไม่หาย เดี๋ยวก็กลับมาเป็นเดี๋ยวก็กลับมาเป็น ฉันก็เลยบริจาคยาแก้ไข้กับยาโสมฟ้าไปให้กิน และน่าจะเป็นประโยชน์ก็คือยาลดไข้ฉันจะทำจาก ผลสมุนไพรเจ็ดชนิดหนึ่งในเจ็ดชนิดนั้นก็มีฟ้าทะลายโจร อาทิตย์หน้าใครเวรใครอาทิตย์ที่จะถึงเวรคุณเหรอ คุณกลับจาก ต่างประเทศเหรอ เขาจะไปช่วยฉันรักษาไข้แล้วเผอิญเขาเป็นไข้ <laughs> เขาก็เลยต้องอาศัยยาฉัน เขามีหมอสองคนผลัดเวรกันมาช่วยฉันตรวจไข้ ฉันก็จะวินิจฉัยโรคระหว่างยา เขาก็จะทำหน้าที่วัดความดันตรวจ ดู ที่ประจรถ้าเป็นผู้หญิงเขาก็จะไปวัดตรวจ ฟังหัวใจฟังปอดฟังดูไตดูตับอะไรเงี้ย แต่ก็โรคหวัดนี่ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวมันดูมันน่ากลัวก็คือกลัวคนที่เป็นหวัดแล้วไม่รู้จักป้องกันเนี่ยนั่นน่ากลัว ไม่รู้จักป้องกันตัวเองแล้วไม่รู้จักป้องกันตัวเองกับคนอื่น นั่นน่ากลัว รู้ตัวเป็นหวัดต้องทำอะไรนอนให้มากดื่มน้ำเยอะๆกินอาหารที่มีรสเปรี้ยวเผ็ด ร้อนขม กินอาหารเหล่านี้ แล้วก็ ขับถ่ายสำคัญต้องขับถ่ายให้สะดวก ถ้ากินอาหารเหล่านี้แล้วไม่ต้องกลัวว่าถ่ายไม่ออก กล้วยเนี่ยคุณกล้วยน้ำว้าสุกๆเนี่ยเช้าสองลูกกลางเย็นก่อนนอนสองลูกเนี่ยกล้วยน้ำว้าเนี่ยมันช่วย ทำให้เกิดภูมิคุ้มกันป้องกันโรคหวัดได้นะ อย่าไปดูถูกว่ามันเละเทะราคาถูกนะ แล้วมันก็ถ่ายสะดวกแล้วไม่เป็นโรคไอ้ไอ้ริดสีดวงทวารด้วยนะ คนไข้มาหาฉันเนี่ยฉันแนะนำให้กลับไปกินกล้วยน้ำว้าเท่านั้นน่ะ ถ้านอนไม่หลับกระสับกระส่ายดิ้นจนหนังกลับไม่รู้จักหลับสักทีก็ไปเล่นกล้วยหอมตั้งสองลูก เอาจริงๆแนะนำให้ไปกินกล้วยหอม คนเขาเกาหัวอะไรหมอ นอนไม่หลับกินกล้วยหอมเอาจริงๆกินสองลูกเนี่ยคุณนอนหลับสนิทเลย ดื่มกล้วยหอมสองลูกกับนมอุ่นๆสักแก้วหนึ่งคุณหลับสนิทแล้ว กล้วยหอมเนี่ยมันมีสารกล่อมประสาททำให้นอนประสาทได้ผ่อนคลาย แต่อายุมากๆไม่แนะนำให้กินคือเกินสี่สิบขึ้นไปเนี่ยมันจะเกิดลม กินกล้วยน้ำว้าดีกว่า จบ
ค่ะสาธุค่ะ
นี่มันรายการธรรมะหรือรายการเพื่อสุขภาพ
ส่วนใหญ่จะมีคำถามสุขภาพค่ะ
อ๋อมามามากรมอนามัยก็เลยต้องพูดเรื่องสุขภาพกระทรวง
กระทรวงสาธารณสุขเขาจะห่วงเรื่องสุขภาพค่ะ
เออเหรอ
ขณะนี้นะคะมีคำถามที่เกี่ยวเนื่องกับโรคหวัดคำถามหนึ่ง
มีใครทำอาชีพเกี่ยวกับสุขภาพลองยกมือให้ดูหน่อย มีคนเดียวสองคน ที่เหลืออาชีพอะไรภารโรงเหรอ หรือครู
นัก
แม่บ้าน
นักวิชาการ
อ๋อเหรอ นักวิชาการก็ช่วยไปสนับสนุนส่งเสริมให้ภูมิปัญญาท้องถิ่นมันรุ่งเรืองเจริญและเป็นที่ยอมรับของภาครัฐเลยฉันน่ะแปลกใจจังเลยเนี่ยไปจีนเนี่ยนะ ประเทศจีนนี่เขาสนับสนุนยาจีนขายนอกนะ แล้วคนไทยก็ไปแหกตาซื้อหรือหลับตาซื้อมายาเก๊ๆปลอมๆกินมาแล้วไม่รู้อะไรต่ออะไรอ่ะ เออแปลก อินเดียเนี่ยเขาสนับสนุนยาเขาขายนอกไอ้ประเทศไทยเนี่ยอาย ไม่กล้ากลัว ไม่รู้กลัวอะไร แล้วเราก็ไปซื้อเข้ามา ทั้งที่เรามีพืชเนี่ย ทุกตารางนิ้วในแผ่นดินไทยในป่าเมืองไทยไม่มีที่ไหนไม่มียาไม่มี ยาทั้งหมด ฉันทำยาเวลานี้แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปดพิกัดแล้วไปพิกัดสุดท้ายก็ทำยาแก้โรคสมองเสื่อมสมองฝ่อ ใช้ใบบัวบกนะ รากเหง้าใบบัวบกเนี่ยเอามาผสมกับยาเนี่ยนะ เดี๋ยวนี้ใบบัวบกก็หาไม่ใช่ง่าย มันเจอกำม็อกโซนหมด มันไม่มีแล้วไปซื้อใบบัวบกตลาดก็กลายเป็นใบใบบัวบกฉีดยา ลำบากอีก เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหเดินไปที่ไหนก็มีเกลื่อนกล่นตรงไหนมีน้ำที่นั่นมีใบบัวบกถูกไหมแถวเนี้ยยิ่งโอ้โหแถวนนทบุรีแถวท้องนานี่เกลื่อนเดี๋ยวนี้หาไม่เจอ จิ้งหรีดมันยังไม่อยากอยู่เลย มันโดนยาตายหมดเนี่ย ยาฉันก็ใช้พวกนี้คุณใช้สมุนไพรพื้นบ้านเนี่ยเอามาประกอบยาไม่ได้มีอะไรวิเศษพิสดารอะไรจะมีแพงๆก็คือยาพวกบำรุงอันนี้อันนี้ต้องใช้ยาที่แพงมาก ยาโสมฟ้าฉันเนี่ยใช้โสมครั้งหนึ่งครึ่งกิโล ครั้งหนึ่งครึ่งกิโล เป็นยายาบำรุงสุขภาพเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง และมีภูมิคุ้มกัน กินแล้วไม่ต้องกลัวเป็นหวัดอะไร แต่ยาอื่นๆก็จะใช้ใช้สมุนไพรพื้นบ้านที่มีอยู่ทั่วๆไป นั่นก็อยากฝากบอกว่าช่วยสนับสนุนหน่อยเถอะนักวิชาการจ๋า ว่าทำอย่างไรให้คุณไม่ต้องมาสนับสนุนฉันสนับสนุนภูมิปัญญาตะวันออกของพวกเราเนี่ยให้เป็นที่ยอมรับของชาวตะวันตกบ้างชาวตะวันตกเรามันไม่ใช่ไม่ยอมรับนะมันยอมรับแต่มันมาขโมย มันไม่ไม่ใช่มันไม่ใช่มายอมรับแบบให้เกียรติ ให้การเยินยอส่งเสริมสนับสนุนแต่มันมาขโมยเอามันมาถือเอามันมา มันมาขโมยเอาไปมันมาลักเอาไป แล้วเราก็ไปซื้อมันมาในราคาแพงๆเมื่อมันผลิตเสร็จแล้วอย่างเงี้ย น่าอาย จบ
คุณหมอถือมาฐานเองเลยนะคะปุจฉาค่ะ
วิสัชนา
ลูกสาวสงสัยเป็นลูกสาวเพื่อนนะคะเป็นภูมิแพ้หลายปีแน่นจมูกกินยาแล้วไม่ดีขึ้นควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรทั้งในเรื่องของอาหารอากาศแล้วก็การปฏิบัติตัว
ต้องดูว่าเขาแพ้อะไรอ่ะ ถ้าแพ้ฝุ่นละอองอย่างเช่นผ้าม่านพวกนี้ต้องเปลี่ยนให้เขา แพ้พรมฝุ่นพรมที่พื้น แพ้ที่นอน ฉันเนี่ยทุกวันต้องสะบัดผ้าห่มต้องเอาหมอนมาทุบตากแดด ปกติก็ไม่ได้ใช้หมอนก็เอาไว้วางขาเพราะว่านอนแล้วจะปวดหลังก็เอาไว้วางขา ถ้านอนหงายก็เอาไว้รองหัวเข่าอะไรอย่างเงี้ย รองไว้ใต้ท้องเข่าอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็จะใช้ผ้าขนหนูเวลาจะหนุนก็ต้องผ้าขนหนูสะบัดแล้วก็มาหนุนคือไล่ฝุ่นออกไปจากห้อง แล้วก็เช็ดทำความสะอาดทุกวันแต่แพ้อากาศก็ ต้องระมัดระวังก็คืออย่าอาบน้ำตอนเย็นอย่าให้เด็กอาบน้ำตอนเย็นอย่าอาบน้ำเย็นอย่าสระหัวอย่างเงี้ยคือต้องดูพฤติกรรมของของการดำรงชีวิตอยู่ก่อน ถ้าแพ้อาหารก็ต้องดูว่า ต้องให้เลือดเขาแข็งแรงต้องกินอาหารในมุมกลับกันก็กินอาหารบำรุงเลือด กินอาหารที่ทำให้เลือดแข็งแรงที่มีธาตุเหล็กมีวิตามิน บี วิตามิน อี วิตามิน ดี มากๆวิตามิน ซี เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้เลือดเขาแข็งแรงมีภูมิคุ้มกันได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าถึงขนาดว่าแพ้ทุกๆเรื่องฉันก็จะวางยาละ วางยาก็จะให้ยา ยาแก้ภูมิแพ้ยาบำรุงเลือด และก็ยาฟอกเลือด ฉันจะทำให้เลือดเขาแข็งแรง แล้วร่างกายเขาจะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นเอง แล้วก็ยาภูมิแพ้ก็เพียงแค่กินเพื่อบรรเทาอาการเท่านั้น จะบอกให้คนไข้รู้ว่าคุณควรจะต้องทำชีวิตอยู่อย่างไรคนเป็นภูมิแพ้ส่วนใหญ่ที่มาหาฉัน ไม่มีใครไม่หาย มีแต่หายไปเลย <laughs> หายไปเลย คือมัน คือเขา พี่สาวก็เป็นไทรอยด์ แล้วก็อยู่นครไอสกลนคร แล้วก็ฉันก็จะให้ยาไทรอยด์เนี่ยฉันจะให้ยาบำรุงเลือดฟอกขับน้ำเหลืองเสียแล้วก็ฟอกเลือด แล้วก็ยาไทรอยด์แล้วก็ยาภูมิแพ้ให้ยาห้าตัวแล้วเผอิญเนี่ยพี่สาวเขาเห็นว่าน้องเขาเนี่ยเป็นภูมิแพ้เขาแบ่งยาไอ้ฟอกเลือด กับยาภูมิแพ้ให้น้องสาวเขากินซึ่ง เขาแพ้เป็นผื่น พอถึงเวลาฤดูมาเนี่ยเขาเรียกโรคประดงอ่ะ เป็นผื่นแล้วคันแล้วก็ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อไปหมด คือฉันวางยาพี่สาวแต่น้องสาวหาย แต่พี่สาวไม่ตายนะพี่สาวยังอยู่ <laughs> พี่สาวก็ไทรอยด์ก็ยุบลงอย่างเงี้ย พ่อแม่เขาก็เลยพามาจาก จากต่างจังหวัดมาให้ดูอาการว่าต้องกินยาต่อไปไหมบอกเอาฉันรักษาคุณตั้งเมื่อไหร่เขาบอกว่าท่านไม่ได้รักษาน้องหรอกแต่รักษาพี่ก็เลยถือโอกาสเอายาพี่ไปกิน น้องก็เลยหายก็เลยยังมาถามว่าต้องกินยาต่อไปไหมเขากินยาอะไรบ้างเขาก็เล่าให้ฟังก็บอกงั้นกินอีกสักพักหนึ่ง ยาไทยเนี่ยเขากินเจ็ดหยุดสาม กินสิบหยุดห้า อย่ากินต่อเนื่อง เพราะถ้ากินต่อเนื่องแล้วมันจะทำให้ตับเราเนี่ย เอ่อร้อน ตับจะทำงานมากแล้วเราจะรู้ตัวว่าเราจะนอนหลับไม่เป็นสุขอ่ะคือนอนมันจะดิ้นทุรนทุรายกระสับกระส่ายนั่นแสดงว่าตับให้รู้ไว้เลยว่านั่นคือการทำงานของตับที่ไม่ดี การนอนแล้วดิ้นพลิกไปพลิกมาทุรนทุรายกระสับกระส่ายนั่นเป็นเรื่องของตับทั้งนั้นอ่ะ ให้คุณต้องหาวิธีโรคตับต้องกินเย็นโรคปอดต้องกินร้อนจำไว้ ตับต้องเย็นปอดต้องร้อน แต่ในมุมกลับกันนะพวกตะวันตกเขาไม่ได้คิดอย่างนี้ พวกตะวันตกเขาให้ยาตะพืชอ่ะมันจะร้อนมันจะเย็นกูไม่สนใจคือไม่สนใจเรื่องธาตุไงไม่สนใจธรรมชาติสนใจว่ายากูต้องแรง คือเอาแรงเข้าไว้ เอาหมัดหนักเข้าไว้ส่วนจะน็อกหรือไม่น็อกไอ้คนคนกินน็อกหรือว่าไอ้โรคน็อกก็ไม่รู้อ่ะมึงก็กูก็จะน็อกอะไรกินยาจนน็อกอ่ะ นี่คือวิธีคิดของเขาแต่ภูมิปัญญาตะวันออกของพวกเราก็คือ เราจะอยู่กับเขาได้คืออยู่กับโรคได้โดยที่ ไม่ให้โรคมันมีอำนาจเหนือเรา เพราะฉะนั้นวิธีวางยาของภูมิปัญญาตะวันออกก็จะวางยาสมานโรค เขาจึงใช้คำว่าสมานโรค แต่ว่าคนตะวันตกเนี่ยเขาจะวางยากำจัดโรค ไม่สนใจว่าไอ้กระบวนการกำจัดโรคนั้นมันจะมีผลพวงต่อไตกับตับหรือว่าระบบการความดันหลอดเลือดหัวใจอะไรไม่สนใจ หรือแม้ที่สุดมันกัดกระเพาะกระดูกพรุนก็ไม่สนใจคนบางคนนี่เป็นโรคกระดูกแหละกินจนกระทั่งกระเพาะทะลุเลย กินยากระดูกจนกระเพาะทะลุอ่ะ แล้วสุดท้ายมาเป็นมะเร็งที่กระเพาะอาหารเพราะมันเป็นแผลเรื้อรังกระดูกหายแต่ตายเพราะมะเร็งกระเพาะ น่าสมเพช บ้านเราเนี่ยมันเป็นหนูลองยาให้ฝรั่งเนี่ยเยอะแยะมากแล้วตายปีนึงไม่เท่าไม่รู้เท่าไหร่เพราะไอ้ยาที่กินเข้าไป จบ
ค่ะสาธุค่ะจบคำถามทางด้านสุขภาพค่ะต่อไปก็จะเป็นคำถามทั่วไปที่พิธีกรหลักอาจารย์บุญเลิศจะกราบเรียนถามเองค่ะ
ครับ นี่เขาเลิกเมื่อไหร่กี่โมงกี่ยาม ฉันรู้สึกว่ามันนานนานนะมาที่เนี่ย นานไหม คุณนั่งฟังเฉยๆก็ไม่นานสิฉันฉันโอ้โหทั้งเป็นพรีเซนเตอร์ทั้ง
มีความสุขครับ
อ่าว่าไป
ต่อไปนะครับหลังจากที่ตอบปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วนะครับ ก็จะเป็นทางด้านจิตบ้างนะครับคุณชาครับ
วิสัชนา
เป็นคำถามนะครับ ถามว่าเมื่อเราต้องมีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานเพิ่มมากขึ้น จนรู้สึกว่าความคิดจิตวุ่นวายสับสน เรียงลำดับกับชีวิตไม่ถูกว่าจะเริ่มหรือทำอะไรก่อนหลัง และมีเหตุผลหงุดหงิดกับลูกหรือคนใกล้ชิด ที่เราสามารถระบายอารมณ์ได้
อืม
นะครับ
ตัวอันตรายเขาเรียกตัว
เราจะทำอย่างไรกับจิต และกายและอื่นๆอย่างไร
ตัว เขาเรียกตัวอันตราย มาแล้วตัวอันตรายมาแล้วหลบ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 แอบแอบคนข้างๆเขาจะคิดกันแบบนี้ ที่จริงแล้วเนี่ยความเครียดเป็นเรื่องปกติ สำหรับคนอายุมากๆเนี่ยเกินหกสิบเจ็ดสิบขึ้นไปเครียดบ้างก็ดี จริงๆเพราะมันทำให้ความดันขึ้นเนี่ย เลือดลมมันสูบฉีดสมองมันมันร่นแรงถ้าถ้าไม่เครียดซะบ้างมันก็จะเฉื่อยชามันซึมเศร้ามันจะ ประมาณนี้มันจะค่อยๆหดตกลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าวูบวาบวูบวาบกระตุ้นให้ ให้แข็งแรงคือกระตุ้นให้โกรธซะบ้างเนี่ยมันจะรุดลมมันจะสูบฉีดและทำให้กล้ามเนื้อร่างกายแข็งแรงในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเครียดเป็นประจำไม่ดีไม่ดี เครียดเสียบ้างดีแต่ถ้าเครียดเป็นประจำไม่ดี ถ้าไม่ดีเพราะอะไรเพราะมันทำให้การเผาผลาญเผาไหม้ในร่างกายและเซลล์ต่างๆในร่างกายอายุสั้นลงทำให้ความจำเสื่อมทำให้ประสาทเสื่อมทำให้ตาเสื่อมหูเสื่อมทำให้ สุขภาพเสื่อมแล้วก็จิตเสื่อม มันเสื่อมไปทุกอย่างแล้วเสื่อมเร็วกว่าปกติด้วย เองก็วิธีทำอย่างไรคำถามที่ถามว่าไม่รู้จักวิธีที่จะจัดระเบียบของการงานก็แสดงว่าคุณมีความคิดที่ไม่เป็นระบบ หลวงปู่จะมีคำเขียนบทสรุปเอาไว้สามสิบกว่าปีที่แล้วหนึ่งในนั้นพันกว่าบทก็เขียนว่าลูกรักจัดระเบียบของกายจนเป็นระบบของความคิด คือชีวิตตลอดเวลาที่ผ่านมาปกติเคยเป็นคนมักง่ายสับเพร่า ทำอะไรง่ายๆไม่สนใจไม่ใส่ใจก็หัดที่จะเป็นระเบียบซะบ้างรองเท้าถอดแล้วต้องวางตรงนี้ถุงเท้าใส่แล้วถอดแล้วจะซักก็ซักไม่ซักก็อย่าหมกเอาไว้หรือไม่ก็เอามาผึ่งคลี่ออกไม่ใช่ไปม้วนเกาะไว้แล้วรุ่งขึ้นเช้าขึ้นมาก็เอามายัดใส่ลงไปในเท้า เดี๋ยวพระเคน พระเคนก่อนเอามาวางไว้ เออ เอาละวางเอ๊ะแต่หนักน้ำนะเนื้อไม่ค่อยมีเลย สี่แก้วแล้วนะพอแล้วพอพอพอ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเสียดาย เสียดายทั้งหมดแหละ แต่งั้นก็รู้จักที่จะจัดระเบียบให้แก่กายตัวเองบ้าง เคยปกติถอดเสื้อโยนถอดถุงเท้าโยนถอดรองเท้าโยนก็รู้จักเก็บรวบรวมวางไว้เป็นที่เป็นทางตื่นนอนขึ้นมาปกติสะบัดตูดพรึบเข้าห้องน้ำเลยไม่ก่อนจะเข้าห้องน้ำก็ดื่มน้ำสักแก้วบนหัวนอนแล้วก็จัดที่นอนให้เข้าที่เข้าทาง เอ่อหมอนอยู่กับที่ผ้าห่มพับวางไว้กับที่หรือจะคุมหมอนดึงเตียงให้ตึงเก็บมุ้งซะให้เรียบร้อยเก็บเสื่อเก็บสาด เสร็จแล้วเข้าห้องน้ำกลับมาจะได้ไม่ต้องมาทำงานที่ตกค้างอย่างนี้เป็นต้นอนาคุราจกัมมันตาการงานทั้งหลายไม่อากูลเอตมังคลมุตตมังข้อนี้เป็นมงคลอันสูงสุด ชีวิตหลวงปู่เป็นอย่างนี้โอ้ไม่งั้นหลวงปู่จะอยู่ได้ยังไงอ่ะเขาอ่านแค่อ่านเนี่ยยังน้อยนะ เช้าตื่นขึ้นมาต้องทำกิจกรรมของพระเสร็จเรียบร้อยแล้วไปบิณฑบาตกลับมาตั้งแต่หกโมงจนถึงแปดโมงเดินออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็สั่งงานไปด้วยงานตั้งแต่หน้าวัดมายันหลังวัด เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องมาทำงานประกอบยา รักษาโรค ทำแกะสลักทำเลื่อยไม้ตีเหล็กปลูกต้นไม้นี่เริ่มปลูกต้นไม้อีกแล้ว แล้วก็ถ้าไปแสดงธรรมก็อย่างเงี้ยออกไปตลอดตลอดทุกวันหลวงปู่ถ้าคิดไม่เป็นระบบก็เอางานมาตอบปัญหาเอาไอ้นู่นมาใส่เอานี่มาใส่แล้วเราจะทำให้คนรู้เรื่องคำพูดของเราได้อย่างไร งั้นต้องรู้จักฝึกจัดระเบียบของกาย การจัดระเบียบให้แก่กายเนี่ยเป็นการฝึกสติอย่างหนึ่ง ตัวอย่างเช่นเวลาเราจะวางอะไรเป็นที่เป็นทางเนี่ยคนมีสตินี่ก็จะรู้ว่าเออตรงนี้อยู่ตรงนั้นไอ้นั่นอยู่ตรงนี้ เรา มันจะไม่ความจำไม่เสื่อม เราก็จะหาง่าย ใช้คล่องเวลาจะหยิบฉวยอะไรก็ง่ายเพราะว่าเราคิดเป็นระบบอยู่แล้ว ชีวิตเรามีระเบียบ ในทีนี้ก็จะรู้ว่าอะไรก่อนอะไรหลังอะไรคนหนึ่งคนสองสามสี่ห้า แสดงว่าคุณยังยังมีชีวิตที่ไม่เป็นระเบียบ งั้นไปฝึกฝึกระเบียบให้แก่กายและความคิดก็จะเป็นระบบ นั่นน่ะน่าจะดีคือฝึกสติมากๆนั่นเองนะคุณจบ
คำถามต่อไปนะครับปุจฉา
วิสัชนา
ถ้าในที่ทำงานหรือที่บ้าน มีคนชอบพูดส่อเสียดเหน็บแนมเราเป็นผู้ฟังจะทำอย่างไร
ปากเขากับหูเรามันตั้งไกลกันทำไมต้องไปทำยังไง ทำไมมันต้องไปทำไง หูมันกับปากมันอยู่ใกล้กันไม่เกินคืบเขาได้ยินก่อนเราไม่ได้ยินหรือเราได้ยินทำเฉยก็ไม่เห็นมีอะไรเว้นแต่ว่าทำหูหาเรื่องเลย เอาหูไปหาเรื่องมึงว่าอะไรกูวะ มึงว่าอะไรกูวะ ไอ้คำส่อเสียดเนี่ยถ้าเราเปรียบเป็นขี้กับดอกไม้มันคืออะไร คำส่อเสียดเนี่ยถ้าเปรียบระหว่างขี้กับดอกไม้ไอ้ที่ส่อเสียดเนี่ยเป็นอะไร อ้าวไม่ใช่เป็นดอกไม้เหรอ เรารู้เป็นขี้แล้วเอาขี้เข้ามาอมไว้ทำไม อ้าวนึกว่าเป็นดอกไม้แล้วมาทัดหูเราเฉยเลย เออถ้ารู้ว่าเป็นขี้มีใครเขาโง่เอาขี้มาป้ายหูบ้าง มีไหม แหมมีสิไม่มีจะไม่มีคนถามเหรอ เออไอ้คนถามเนี่ยแสดงเอาขี้มาป้ายหูแล้วล่ะ เออยอมมาสั่นหน้าเฉยเลย เอาหัวเราะใหญ่เลยป้า <laughs> เออ แสดงว่าชอบเอาขี้มาป้ายหูแล้วบอกว่าเหม็นเหลือเกินเหม็นเหลือเกินนี่โง่หรือฉลาดเนี่ย รู้ว่าคำด่าเป็นคำไม่ดีแล้วทำให้คนฟังเป็นทุกข์แล้วไปรับความทุกข์มาทำไม ไอ้คนที่มันด่ากับหูของคนด่าเนี่ยมันอยู่ติดกันมันต้องฟังก่อน แล้วเราหูตั้งไกลยังบางทีเขาด่าห้องนู้นนั่นดันเอาหูไปแนบ เนี่ยเอาหูไปแนบขี้ แล้วก็บ่นแล้วเกินว่าขี้เหม็นขี้เหม็น ทุเรศ โง่ต่อไปเป็นทุกข์ต่อไปไปแบกไว้ทำไมปากเขาไม่ใช่เกี่ยวกับเราฉันมีคำพูดประโยชน์ว่าอย่าเอาชีวิตผูกไว้บนฟองน้ำลายที่กระดกบนปลายลิ้นชาวบ้าน ฟองน้ำลายที่กระดกบนปลายลิ้นชาวบ้าน อย่าเอาชีวิตไปผูกไว้ คมไหม ไม่รู้สึกเลย <laughs> เฉยๆจบ มันยังหนาอยู่หูยังหนา เออ จบ
สาธุ พุชา
วิสัชนาคุณพยายามถามอย่าให้ฉันเหน็บแนมได้สิ
เวล เวลาแผ่เมตตาขอให้สัตว์ทั้งปวงเป็นสุข ขอให้สัตว์ทั้งปวง พ้นทุกข์แล้วเทวดาเราจะแผ่เมตตาว่าอะไรเจ้าคะ
สัตว์ทั้งปวงน่ะเป็นสุขแต่สัตว์ทั้งปวงจะรู้ไหมว่ากูกำลังเป็นทุกข์เนี่ย <laughs> เวลาแผ่เมตตาแล้วสัตว์ทั้งปวงจงเป็นสุขสัตว์ทั้งปวงจงพ้นทุกข์แล้วสัตว์ทั้งปวงจะรู้ไหมว่ากูกำลังเป็นทุกข์เนี่ย <laughs> มันจะมีคำกล่าวนี้กลับมาที่หลัง เออแผ่เมตตาให้เทวดาก็ไม่ยากก็ขอให้เทวดาจงเป็นสุขเทวดาจงปกปักอภิบาลรักษาเราด้วยเมื่อเป็นสุขแล้ววิธีแผ่เมตตาให้เทวดาหลวงปู่เวลาทำ ทำบุญกรวดน้ำเวลาชาวบ้านก็ไปถวายธรรมไปฟังธรรมถวายทานหรือไป ทำกรรมฐานก็จะชวนเข้าแผ่เมตตาให้เทวดาเป็นประจำอยู่แล้วเดี๋ยวก็คงจะชวนพวกเราทำด้วย ก็คงไม่มีอะไรแต่ว่าอย่าอย่าไปคิดแต่ว่าสัตว์ทั้งปวงจงเป็นสุขแต่ทำไมกูเป็นทุกข์จังเนี่ยมันนั่นแหละสัตว์ทั้งปวงก็ไม่ได้สุขอย่างเรา ไม่ได้สุขจริงๆงั้นสัตว์ทั้งปวงจงเป็นสุขมันต้องออกมาจากหัวใจที่เป็นสุขจากเรา ไม่ใช่ออกจากหัวใจที่เป็นทุกข์ในเราแล้วสัตว์ทั้งปวงมันจะเอาสุขจากไหนอ่ะ <laughs> มันก็เลยต้องมีคำถามกลับมาว่าสัตว์ทั้งปวงน่ะเป็นสุขแต่สัตว์ทั้งปวงจะรู้ไหมว่ากูกำลังเป็นทุกข์อ่ะ <laughs> นี่แหละมันลำบากจบ
ครับสาธุ ปุจฉา
วิสัชนา
เกิดมาเพื่อใช้กรรมจริงหรือเปล่าเจ้าคะ
ไม่ใช่ใช้อย่างเดียวทำด้วย ทำด้วย ใช้อย่างเดียวก็ดีนี่นี่มันทำกันด้วยทำทั้งกรรมดีก็ทำกรรมชั่วก็ทำที่นั่งอยู่นี่กรรมดีกรรมชั่ว เออกรรมดีเดี๋ยวออกไปก็ไม่รู้ว่าดีหรือชั่วแล้วล่ะ <laughs> ตัวใครตัวมันอะไรเงี้ย มันไปตามกรรม เนี่ยมันเป็นวิพันธ์เนี่ยเพราะอะไรทำไมถึงไม่รู้ สติไง สติ สติถ้าสติมีมากๆเราก็จะรู้ว่าเราจะพยายามเลือกแต่ทำแต่กรรมดีแต่งดเว้นกรรมชั่วแต่สติถ้ามีน้อยเราก็ไม่รู้ว่าทำกรรมดีหรือกรรมชั่วไง งั้นต้องฝึกสติให้มากๆหลวงปู่จึงบอกว่าถ้าอยากให้มีชีวิตอยู่อย่างเป็นผู้ไม่ขาดทุนไม่ขาดทุนอารมณ์ไม่ขาดทุนตัวเลขแล้วก็ไม่ขาดทุนความสุขก็ต้องมีสติสมาธิและปัญญา เอาสติสมาธิปัญญาเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเรากำไรตัวเลขกำไรอารมณ์และกำไรความสุขกำไรชีวิต จบ
สาธุ ปุจฉา
วิสัชนา
ขณะที่เรานั่งสมาธิแล้ว